สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่สวนหลวงร.9 ค่ะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวงานนะคะพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวง ร.9 ค่ะ งานจัดตั้งแต่วันที่ 1 ธันวานะคะถึง 10 ธันวาคม เพื่อนๆจะมีโอกาส มาชมนะคะบรรยากาศวิวแบบนี้แล้วก็ดอกไม้สวยๆนะคะที่นี่ถึง 10 วันเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปออกไปก็จะเหลือ 9 วันนะคะเพราะฉะนั้นรีบมานะโซนก่อนหน้านี้ที่ลิศไปถ่ายคือเดินไปทางนี้นะคะ ตลาดน้ำสี่ภาคค่ะบรรยากาศดีมากสวยมากแล้วก็น่ารักมากไปถ่ายให้ดูคลิปแรกเลยนะคะแล้วก็จะเป็นพวกซุ้มดอกไม้ดาวเรืองคอสมอสอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่2ค่ะ ตรงเนี้ยที่ลิศยืนอยู่คือตรงกลางนะคะตรงกลางกลางงานค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานตรงนี้นะคะไปทางด้านหน้านะคะจะมีพวกผลิตภัณฑ์โอท็อปของขายนะคะแล้วก็ตรงนี้มีโซนซุ้มหนึ่งนะคะแล้วก็ตรงปากประตูทางออกนะมีอีกนะคะของกินเยอะมากค่ะงานนี้ มีจุดให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยนะคะดอกไม้นะคะจากตรงจุดนี้ไปเรื่อยๆนะคะจะเป็นดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะเวลาถ่ายเพื่อนๆต้องเตี้ยๆนะคะเอากล้องเตี้ยๆแล้วก็เรานั่งติดๆเตี้ยๆดอกไม้นะคะถึงจะสวยค่ะเหมือนแบบอยู่ในดงดอกไม้สูงๆแต่จริงๆแล้วดอกไม้อะเขาไม่ได้สูงนะคะงานนี้ดอกไม้เขาจะสูงประมาณ30 เซนเท่านั้นนะคะเราต้องไปนั่งอยู่ในดงนะคะ นี่ค่ะเราข้ามมาแล้วนะ จากตรงคลิปที่แล้วลิศเริ่มตรงจุดนี้แล้วค่ะแล้วก็เดินไปทางข้างหลังนะคะ ค่าบัตรผ่านประตู10 บาทค่ะเพื่อนๆ เวลาเดินเข้ามาจากประตูนะเพื่อนๆชิดขวามาเรื่อยๆนะคะ หรือว่าจะชิดซ้ายก็ได้ค่ะแต่ว่าทางเนี้ยทางขวาเนี่ยจะมีของเยอะกว่านะคะ
รับชมรับฟังได้นะครับ บริเวณอาคารในควรสังเกตนะครับได้รับความกรุณาจากททท.แห่งประเทศไทยนะครับมาออก แสดงพันไม้นะเมืองหนาวนะครับพวกทิวลิปนะครับ หลายหลากสายพันธุ์และสีสวยงดงามมากนะครับ ให้ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามา เที่ยวชมงานพรรณไม้ได้และชม นะครับก็เก็บภาพประทับใจไป
เหมือนซ้อมเดินงานกาชาดนะคะ
เก็บไว้ในอัลบั้มไว้ให้คนที่บ้านชมนะครับ
มะตูมเชื่อม
และบริเวณใกล้เคียงนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดกิจกรรม บริเวณสวนลมมณีนะครับ ชื่อกิจกรรมว่าสืบสานงานศิลป์นางรอง นะครับซึ่งเป็น บรรยากาศกิจกรรมตลาดชาววังนะครับกิจกรรมที่ชาวบ้านตลาดวัง การแสดงศิลปวัฒนธรรมและการแสดง
ของแห้งก็มีค่ะ กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารทะเลโอท็อป ตรงนี้จะเป็นโซนโอท็อปนะคะเพื่อนๆ น้ำผึ้งมะนาวก็มี ไส้กรอกอีสานปลาหมึกนะคะ อันนี้บางหวัง ปลาหวานห่อละ20ค่ะ มะยมเชื่อม ร้านต้อยมาเลิศนะคะ น้ำพริก
อะไรได้คะ มาก่อนได้สั่งได้นะจ๊ะ
กะละแมก็มี เลิกงานแล้วนะคะ คนเยอะแล้ว วันนี้ที่ริศมาเดินนะคะ คือวันที่ 1 ธันวาคมค่ะ พศ 2566 นะคะ เวลาตอนนี้ก็ 5:40 นะคะ พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะ ช่วงนี้พระอาทิตย์จะตกไว อยากเห็นแสงตอนช่วงเย็นๆเนี่ย คลิปก่อนหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีแบบลอยๆขึ้นมาตอนนาทีที่2อะ จิ้มเก็บไว้ดูได้นะคะ หรือว่าจะเห็นคลิปลอยๆขึ้นมาระหว่างที่ริศถ่ายเนี่ย เพื่อนๆสามารถคลิกเก็บไว้ดูได้นะคะ ก็จะรวมคลิปทั้งหมดประมาณ 5 คลิปในวิดีโอหนึ่งอะค่ะ
พันไม้งามอร่ามสวนหลวงร .9 ประจำปี 2566 ครับ
เผื่อเพื่อนๆอยากชมนะคะ แต่ละโซนก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ชุดที่ 2 สายธารา ชุดที่3 กังหันสวรรค์
แต่โซนตรงนั้นเป็นตลาดน้ำจะมีเรือนะคะเรือพายรอบละ20
ชุดที่ 4 พะเนียงทอง
บาท
ชุดที่5น้องแก้ว
แล้วก็จะมีร้านค้าที่อยู่แบบริมคลองนะคะบรรยากาศน่ารักเพื่อนๆ
ชุดที่6 ชนีหยาดฟ้า ชุดที่ 7 เบญจรงค์
บรรยากาศหายาก
ชุดที่9ชุดที่8ก็จะชุดแสงสวรรค์ประธานพรและชุดที่9เทพพระเกียรติครับ
แล้วก็เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมเยอะกว่านะคะ วันนี้ที่ไปรู้สึกว่าจะมีการเพ้นหัวโขนจิ๋ว จะมีน้องๆนักศึกษานะคะ แล้วก็มีเด็กเล็กๆมาเพ้นมานั่งเพ้นหัวโขนนะคะ นี่ถ้าหากพี่ๆท่านไหนหรือว่าเพื่อนๆไม่อยากเดินนะคะ มีรถนะคะ มีรถรับส่ง จะมีรถแบบนี้นะคะ เหมือนรถราง แล้วก็จะเป็นรถแบบรถลากอะค่ะ มีหลายๆหลายๆขบวนนะคะ ต่อๆกันเหมือนรถไฟอะ น่ารัก นี่เราเดินมาทางดนตรีในสวนนะคะ ดนตรีสด ทางโซนตลาดน้ำสี่ภาคนะ เขาก็จะเป็นการแสดงค่ะ การแสดงเกี่ยวกับวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้นะคะ ผ้าใยกัญชง ให้ดูฝั่งตรงข้ามมั่งค่ะนี่บรรยากาศแบบนี้เลยคนนั่งเล่นกันรอบบึงนะคะ รอบๆนี่วนบึงนี้ไกลมากกว้างมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูดอกไม้นิดนึงค่ะ แสงหมดแล้วนะคะ ถ้าดอกไม้สวยๆต้องคลิปก่อนหน้านี้นะ ตอนมานะคะรีบไปเก็บแสงตรงตลาดนั้นค่ะก็เลยเดินไปถ่ายด้านหลังก่อนนะคะในโซนตลาดสี่ภาคก่อน100 เดียวเพื่อนๆนี่ ผ้าไทยนะคะ59 บาทโอ้เพื่อนๆรีบแนะนำนิดนึงค่ะนี่โซนตรงนี้ เต็นท์นะคะโอท็อปค่ะผลิตภัณฑ์โอท็อป ตัวละ100ตัวละ59นะคะ กางเกง100 เดียว
เหรองั้นเดี๋ยวฟัง
ถูกมากค่ะเพื่อนๆ200ชุดเด็กก็มีนะคะ เนี่ยผ้าไทยค่ะ60 บาทเพื่อนๆ คนอยู่แถวนี้นะคะก็ได้วิ่งเล่นออกกำลังกายในสวนแบบนี้แบบสวยนะคะบรรยากาศดีมากเลยอะ ถ้าในกรุงนี้ก็จะเป็นสวนลุมค่ะงานกาชาดเดี๋ยวริศพาไปนะ วันที่8เนี่ยค่ะเพื่อนๆ8 ธันวาคมนี่แหละ บรรยากาศน่ารักนะ วันนั้นไปถ่ายไฟที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นปิกาจูค่ะ พอเป็นปิกาจูเนี่ยคนมาเนี่ยเขาก็จะยิ้มนะคะ ยิ้มกันแบบมีความสุขอ่ะ เห็นแล้วก็รู้สึกแบบมีพลังบวกเยอะค่ะ เราไปอยู่ในที่ที่คนยิ้มอ่ะ ดนตรีกรุงเทพมหานครนะคะ นี่ค่ะจะมีรถแบบนี้อีกแบบหนึ่งนะคะ นอกจากรถรางแล้ว แอบดูน้องรถด่วน เฮ้ยอย่างนี้น่ารักอ่ะ จะเป็นขบวนขบวนไปนะคะ นั่งหันหน้าชนกัน มาติดๆกันค่ะ วันนี้ตอน1 ทุ่มมีพลุนะคะ วันที่1เนี่ยมีพลุแต่ว่าเพื่อนๆคลิปออกไปเพื่อนๆมาไม่ทัน อาจจะได้ดูในข่าวแล้วแหละ คนมากันเต็มเลยนะคะ รอบบึงเนี่ย ปีละครั้งค่ะนะ งานใหญ่ๆประจำปี นู่นข้างหน้าที่เห็นแสงไฟส้มๆนะคะ ก็คือเต็นท์อาหารอีกเต็นท์หนึ่งค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ การมาเนี่ยรถเมล์รถสาธารณะ หรือว่ารถไฟฟ้านะคะ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง MRT MRT สวนหลวงร.9 เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆมาแล้วเนี่ยต้องนั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามานะคะ 20 บาท ลงมาแล้วก็หามอเตอร์ไซค์ตรงแถวแถวตรงทางที่จะไปโลตัสซีคอนนะอยู่ริมถนนนะน่ะเขาจะมีวินอยู่นะคะ 20 บาท ห้องน้ำนี่ค่ะ กว้างใหญ่ไพศาลตรงนี้นะคะ ตรงแถวๆประตูเข้านี่แหละ เข้ามาได้หน่อยนึงนะคะ ก็จะเจอห้องน้ำ แล้วก็จะมีรถสุขาอยู่ด้านหน้าดักอยู่ตรงนั้นอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ รถส่วนตัวก็ที่จอดด้านในเนี่ยค่ะ แต่ว่า คนน่าจะเยอะนะคะ หรือว่าอาจจะ ที่จอดไม่แน่ใจว่าพอไหมนะคะ ก็ ต้องลองมาดูนะคะ เดินเข้าโซนอาหาร พี่เบิร์ดมาอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวปิดเสียงลิฟต์ก่อนนะ พี่เบิร์ดไปแล้วค่ะ นี่ขนมตาลค่ะเพื่อนๆ กล่องละ35 บาท สาเกเชื่อม มะตูมเชื่อม ลูกตาลเชื่อม ขนุนเชื่อม ขนมหม้อแกงแม่กิมไลท์ สวัสดีค่ะ ได้ยินชื่อเสียงมานานนมค่ะเพื่อนๆ ลอดช่องวัดเจดค่ะ
วันสิบกะละแมไข่เค็มเกาะสมุยสุราษฎร์แวะก่อนได้นะจ๊ะ แวะชิมก่อนได้นะพี่
อาหารทะเลอบแห้งค่ะ แม่สมควร หมูสวรรค์ เทปโป๊
ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กเหรอ
ให้ดูทางขวานิดนึงนะคะ เป็นของมูลนิธินะคะ ดอยคำนะคะ โครงการของพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตีพาราครับผม
พวกสมุนไพรนะคะ ภูฟ้า อมก๋อย กาแฟมีค่ะ แป้งกล้วยน้ำว้าอะไรมีนะคะ ตรงนี้
เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่างๆนะครับ
ค่ะ น้ำมะขามป้อมพร้อมดื่ม
อันนั้นเป็นพวกน้ำมะขามป้อมครับ น้ำมะขามป้อมพร้อมดื่ม น้ำมะขามป้อมเข้มข้น แล้วก็มีตีพาราอันนี้เป็นชาแคคคาร่านะครับ ชาจากเปลือกกาแฟ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมยินดีครับ
ค่ะ
ถ่ายไปเยอะๆได้เลยครับ
ทางนี้ยังเป็นจุดที่รอรถ
ใช่ครับเขาเรียกอะไรรถมาลัยเขาจะรออยู่ตรงเนี้ยครับ
ใช่ไหมคะรถราง รถมาลัย ที่เป็น เหมือนรถราง รถด่วนนะคะ
ใช่ครับเป็นเหมือนรถรางแต่เห็นเขาเก็บโต๊ะแล้วไม่แน่ใจว่าหมดรอบแล้วหรือเปล่า
ค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาตอนช่วงกลางวันนะคะ น่าจะไปหมดรอบแล้วนะคะ เนี่ย ก็มารอตรงนี้ได้นะคะ มีต้นไม้ด้วย นี่มีต้นมะขามป้อม 3ต้นร้อย
ต้นไม้สามต้นร้อยต้นไม้ครับผม มิลลี่ ทุกต้นเลย
มีสมอเลยค่ะสมอพิเภก
ครับผม มีข้าวมะขามป้อม
ขนุนป่านะคะ
หนุนป่า ครับผม
มาจุดนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ จุดรอรถเนี่ยค่ะ แล้วก็ ของกินอยู่ตรงนี้นะคะเริ่ม6 โมงแล้วคนเยอะมาก เอาบรรยากาศไปนะคะไม่ได้ครบทุกร้านนะ คุณทรายลุยสวน เป็นไฟราดชีส น้ำลำไย แน่นเลยค่ะเพราะว่าเป็นตรงต้นๆนะคะเป็นซุ้มอาหารตอนตรงเข้ามาเนี่ยแล้วแบบช่วงเลิกงานคนกำลังหิวนะคะใส่กระโดดใส่เลยอะ น้ำมะพร้าวนะคะสอขอนแก่น มีทางนี้อีกนะ อุ้ย <laughs> คนกำลังกินเลย <laughs> อีกล็อกเดียวค่ะตรงนี้เป็นจุดที่นั่งทานค่ะเพื่อนๆแต่ก็มีร้านนะคะอีก2ฝั่งแล้วก็ตรงกลางเป็นจุดนั่งทานไฟดับ มีร้านนี้จุดเทียนค่ะ เดี๋ยวริศพาดูนะคะดูแบบตอนนี้แหละโอ้โหบรรยากาศ สุดยอดอ่ะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน
ร้านเอาเลย
<laughs> ทุกคนมีโทรศัพท์นะคะเปิดไฟกัน นี่บรรยากาศเหมือนแบบว่า feel แบบว่าต่างจังหวัดไหมแบบหนังกลางแปลงอะไรแบบนี้นะคะจุดเทียนจุดไฟแบบนี้ ได้บรรยากาศไปอีกแบบค่ะ อ้าวมาแล้ว <laughs> ปิดไฟก่อน <laughs> ดูร้านลูกชิ้นต่อนะคะหมูย่างนมสดสวัสดีค่ะ บางคนกำลังทานเลยเดี๋ยวให้ดูนะคะคนร้าน8อันนี้เนื้อปิ้งนะคะ มองไม่เห็นร้านแล้วนะเห็นแต่คน พูดถึงเวลามีงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยกระจายออกไปตามมุมต่างๆของกรุงเทพก็ดีนะคะ อย่างนี้ก็คนแน่นค่ะหน้าคนขายดีใจนะคะอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนกลางวันก็มากันบ้างนะคะกลางวันพ่อค้าแม่ค้าก็จะเหงาๆหน่อยๆนะคะ มีเวลาถึงวันที่ 10 ธันวาค่ะเพื่อนๆ ท่านไหน วันหยุดธรรมดาเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมาได้มานะคะ ไม่ต้องไปเบียดน้องๆแย่งกันด้วย อันนี้พิซซ่าค่ะ สวัสดีค่ะจำพี่ได้บ่ <laughs> พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็ก ค่ะร้านข้าวแตนเจ้าอร่อยค่ะเพื่อนๆนี่ทอดกันใหม่ๆเลย เจ้าอร่อยเหมือนเดิมอร่อยมากด้วยเจ้านี้ไม่ปิงนังค่ะ
พี่กลับมา ขนมไปทานด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรช่วงนี้ไดเอท <laughs> เขาอ้าง นี่เจ้านี้อร่อยมากค่ะเพื่อนๆชื่อร้านข้าวแตนน้ำแตงโมเบอร์โทรเดี๋ยวริศให้เลยเบอร์โทร
ค่ะถูกไก่ไก่ก็ได้
0827881803 ค่ะ 0827881803 นะคะ น้องยังขายอยู่ที่ตลาดอยู่สะอาดไหม
ขาย
ตลาดอยู่สะอาดอยู่วันอะไรบ้างคะ
เสาร์อาทิตย์ครับพี่
เสาร์อาทิตย์ตรงโซนบริเวณด้านหน้าไหม
ครับผมที่เดิมเลยพี่
ตรงแถวแถวด้านหน้าทางเข้าเลยค่ะแวะมาได้ค่ะเจ้านี้อร่อยนะคะกรอบใหม่ด้วย เอาหวานไม่หวานหรือว่าเอาแบบแป้งเปล่าๆก็ได้นะคะแบบนี้ มีให้ชิมด้วยเกือบไม่เห็นน้องแล้วเมื่อกี้มืดตื้อ <laughs> ไปก่อนนะคะค่ะ ชื่อร้านนี่ค่ะข้าวแตนน้ำแตงโมบายพี่ยุกับพี่ภูมินะคะ เดินเข้ามาก็เจอเลยนะคะเป็นซุ้มอาหารซุ้มแรก เดี๋ยวให้ดูคนนิดหน่อยนะคะ ครัวเมืองตรังก็มา บางยูขนมเบื้องนะคะ นี่จะเป็นแบบสไตล์งานวัดนะคะ ขนมเบื้องหนาๆแบบที่เพื่อนๆชอบถามนะว่ามีไหมมีไหม สงสัยวันแรกยังไม่เข้าที่เข้าทางค่ะ อันนี้โรตีค่ะเพื่อนๆโรตีกรอบนะคะ ร้านไก่ทอดอิสลามหาดใหญ่ คนไม่แผ่วเลยค่ะไม่ถอยด้วยอ่ะ อันนี้ไก่นะคะไก่ย่าง ไก่แซ่บบางแสนค่ะร้านนี้ ให้ดูบรรยากาศ แบบนี้นะคะ นั่งเปิดโทรศัพท์ไฟฉายกินข้าวกันนะคะ อีกล็อกนึงนะคะ เดี๋ยวเดินแล้วก็เดินให้จบนะเพื่อนๆ <laughs> เหมือนมาเดินเที่ยวงานสมัยก่อนนะคะ ที่เราถือไฟฉายเที่ยวกันนะคะ โอ้มาแล้ว <laughs> อันนี้เป็น ก็สนุกไปอีกแบบนะ ขนมจีนค่ะเพื่อนๆ แต่จริงๆมันก็สนุกดีนะ อย่าไปคิดว่ามันมีปัญหานะคะ พอแบบว่าไฟดับปุ๊บคนก็เปิดไฟฉายกันเลย ก็ได้อรรถรสไปอีกแบบ แต่ทีเนี้ยเพื่อนๆพาเด็กเล็กๆมาต้องระวังดีๆนะ
เดี๋ยวไปซื้อ
ต๊อกบกกีค่ะ ผลไม้นะคะ ส้มโอน่ากินจัง นี่แบกไกลมากเลยค่ะเพื่อนๆจากซีคอนศรีนครินทร์ไปอนุสาวรีย์ชัย คลิปนี้ไม่แน่ใจว่าลงตอนไหนนะ
อะไรจ๊ะเชิญจ้า
ถ้าคลิปนี้ลงทันก่อนวันอาทิตย์ที่ 3นะคะ จะมีงานตะลักเกียนะคะ ที่ตลาดน้อยตรงท่าน้ำพานุรังสีนะคะ ไปเที่ยวได้ค่ะ บรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ ของตลาดน้อยชุมชนตลาดน้อยนะคะ ไฟเกินนะคะ น่าจะใช้ไฟเยอะ อันนี้ขายอะไรเอ่ย กุ้ยช่าย ไม่แผ่วค่ะ ไม่แผ่ว ไม่ทันด้วยเนี่ย ปลาหมึก เอมม่าไข่หมึกนะคะ บรรยากาศดีอะ ให้ฟีลบรรยากาศเหมือนแบบว่าเรา เดินเที่ยวงานวัดสมัยก่อนจริงๆแหละ หมูทอดไก่ทอดนะคะ มองไม่เห็นของกินเลยคนนะคะ คนไม่ยอมถอยน่ะ ส้มตำ อันนี้ข้าวปลานิลทอดค่ะ ขายไม่ทันกันเลย โซนด้านหน้านี้ ครบแล้วค่ะเพื่อนๆครบแบบว่า <laughs> เดินไฟดับบ้างติดบ้างนะคะ แต่ก็มีสีสันสนุกดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวปิดแสงก่อน เนี่ยเดี๋ยวลิจะกลับบ้านแล้วนะ ตัดคลิปให้เพื่อนๆชมนะคะ สนุกค่ะ ถ้ามีโอกาสมาได้มานะคะ ถ้ามาไม่ได้เนี่ยลิจะพยายามเก็บรายละเอียดจากน้ำเสียงลิเนี่ยแหละ <laughs> เวลาตื่นเต้นมันจะ หลั่นล้านะคะ หรือว่ามันจะล็อกแรกนะคะ สายตามันจะหันกล้องแบบต้องพยายามสุดฤทธิ์เลยค่ะ ที่จะไม่ให้มันหันเร็วๆนะคะ วันนี้เราเดินสวนกับเขากลับออกไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ